ปกติไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรนะคะ ออกกำลังกายสัปดาห์ละ สองถึงสาม วัน ก็นอนได้ปกติแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรค่ะ แต่ว่าบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าปวดหัว ตอนแรกปวดหัวกินยาแล้วก็หายค่ะ แต่ว่าหลังๆพอตอนปวดหัวเรารู้สึกว่ามันลามไปที่ท้ายทอย บางครั้งก็ยังมีภาพซ้อน กินยาไปก็ไม่ช่วยอะไร เลยก็ต้องตื่นขึ้นมากลางดึกอยู่บ่อยๆ ตอนแรกคิดว่าเราก็คนสุขภาพปกติคนหนึ่ง ปวดหัวกินยาก็หาย แต่หลังๆเริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
หากคุณมีอาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณเตือนของไมเกรน ปวดศีรษะข้างเดียวแบบตุ๊บๆ ปวดแรงขึ้นเมื่อเคลื่อนไหว มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ตอบสนองไวต่อแสงและเสียง ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด ด้วยบริการ Telemedicine ผ่าน ViMUT แอปพลิเคชัน วางใจได้ทุกอาการป่วย ปรึกษาแพทย์วิมุตออนไลน์ ที่พร้อมดูแลคุณด้วยความใส่ใจ